ข้าวเหนียวไส้กล้วยหนึบ อร่อยมาก หอม มัน ข้าวเหนียวมูนใบเตย สีสวยจากธรรมชาติ ใบเตยล้วนๆ ไส้กล้วยหนึบๆ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆ นึ่งข้าวเหนียว ขั้นตอนแรกนึ่ง 10 นาที กลับด้านนึ่งต่ออีก 10 นาที ทั้งหมดเป็น 20 นาทีนะคะ แช่ข้าวเหนียวข้ามคืนก็ได้ ข้าวเหนียวเก่าข้าวเหนียวใหม่ได้หมด นำใบเตยหอม เลือกใบเขียวสดนำมาปั่น เวลาปั่นเติมน้ำเย็นจัดเลยนะคะ น้ำ 200 ml ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นน้ำเย็นจัดจะได้น้ำใบเตยที่สดหอมมาก น้ำตาลทราย 4 ช้อนแกงนะคะ หรือว่า 81 กรัมนะคะ นำมาใส่กระทะได้เลย กะทิกล่องเล็ก 150 ml ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ น้ำใบเตย 130 ml นะคะ ค่อนๆก้นไม่ใช้นะคะ เผื่อมีเศษผง ใช้ไฟกลางค่อนมาอ่อนนะคะ คนให้ละลายดี คนให้เข้ากัน จะได้สีเขียวนวลแบบนี้เลยนะคะ ใส่ข้าวได้เลย ครัวทิพย์ใส่ข้าว ชั่งดูแล้วได้ 3 ขีดนะคะ ส่วนเป็นน้ำอาจจะเยอะนิดนึง ครัวทิพย์ใช้ไฟกลางเลยนะคะ คนให้น้ำรีบแห้งนะคะ ข้าวเราจะได้ไม่อืด ใครจะใส่ข้าวครึ่งโลก็ได้นะคะ สูตรนี้ ใส่ข้าวครึ่งโลก็คนไปไฟอ่อนได้นะคะ เสร็จแล้วก็เทใส่ชาม ปิดฝาพักไว้ก่อนค่ะ ข้าวเม็ดสวยมาก สีเขียวสวย มันวาวนะคะ ครัวทิพย์ใช้กล้วยน้ำว้าห่าม นำมาล้างนำฝุ่นออก นำมาปอกเปลือก กล้วยห่าม เปลือกยังหนาแบบนี้อยู่นะคะ ใช้กล้วยห่ามจะทำให้กล้วยหนึบมาก แล้วก็มีความมันเปรี้ยวเล็กน้อย ถ้ามีเศษด้านดำก็เฉือนทิ้งแบบนี้ค่ะ นำมาผ่าครึ่ง เตรียมถุงร้อนถุงใส1ใบ เฉือนเขาข้างหนึ่ง แล้วก็นำกล้วยเข้าไปทับได้เลยค่ะ ค่อยๆกดให้เขาค่อยๆแบนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทาเนยเค็มใส่กระทะ ทาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็นำกล้วยไปย่าง นำข้างหน้ากล้วยลงก่อนนะคะ หน้ากล้วยจะได้ดูดซึมเนย จะได้หอมอร่อยค่ะ ฉ่ำๆเนิบๆนะคะ ย่างให้กล้วยสุกตามต้องการได้เลย เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ ก็สุกแล้ว ทีนี้มาเปิดดูข้าวเหนียวเลยค่ะ ข้าวเหนียวเงา หนึบมากๆเลยนะคะ หอมอร่อย สีสวยมากค่ะ สีจากใบเตยธรรมชาติเลย ไม่ผสมสีเลยนะคะ นำมาย่างใส่กระทะได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนสุดก่อนนะคะ นำข้าวเข้าไปแล้วก็ใส่กล้วย พอข้าวเราเซตตัวก็กลับแบบนี้ได้เลยค่ะ ต้องรอให้ข้าวเซตตัวก่อนนะคะ เวลาข้าวโดนความร้อนเขาก็จะมีความเหนียวแล้วก็เกาะกันนะคะ เปิดไฟอ่อนสุดเลยนะคะ ค่อยๆทำจนเต็มกระทะนะคะ แล้วอย่าให้เขาแน่นกระทะเกินไปนะคะ อย่าให้เขาติดกันนะคะ เขาติดกันเขาก็จะเกาะกันแล้วก็เสียทรงค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาจัดทรงง่ายมากค่ะ เขาก็เวลาเขาโดนความร้อนเขาก็จะเหนียวเกาะกันเหมือนเดิม พอเราลงครบทุกชิ้นแล้วนะคะ เราก็เร่งไฟนะคะ เร่งไฟขึ้นมาให้แรงอีกนิดนึง เพื่อทำความกรอบนะคะ แป๊บเดียวก็กรอบแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้กรอบเหมือนข้าวจี่นะคะ แค่เกรียมๆแบบนี้ค่ะ พอเขาเย็นเขาอุ่นเขาก็จะนิ่มๆนะคะ ถ้ามาวางใส่จาน ก็ลองพลาสติกก่อนนะคะ กันไม่ให้เขาติดกันค่ะ ถ้าทำขายก็ห่อใส่ตองสดได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้วยข้างในกันค่ะ กล้วยเขาหนึบมากเลยนะคะ อร่อยค่ะ ไม่ติดฝาด มีความเปรี้ยว มีความมัน เปรี้ยวเล็กน้อย มีความมันหนึบๆค่ะ หอมเนยมาก ทำขายได้เลยนะคะ